คุณเลือกสิ
ทำไมผมถึงเลือกครับพี่
ถ้าคุณอยากรู้ความจริง คุณต้องเลือกนะครับ
หยุด อย่าให้ต้องเลือกในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แบบนี้สิ การสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะไม่เสียสิทธิบัตรทอง และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับพี่
อย่าไปฟังอะไรผิดๆ เข้าใจไหมครับ
โอเคครับ
และยังได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย และสิทธิประโยชน์จากสำนักงานประกันสังคมตามทางเลือกที่สมัคร รู้ให้ชัวร์ก่อนแล้วก็แชร์นะครับ จากใจสำนักงานประกันสังคม